หากคุณเคยคิดว่ามือถือสเปคสูงต้องมีราคาสูงก็เตรียมพร้อมเปลี่ยนความคิดนั้นไปกันเลย HTC Wildfire E7 Plus กำลังท้าทายความเชื่อของทุกคนด้วยสเปคที่จัดเต็มแบบไม่คิดเห็นในราคาที่ต้องทำให้คุณเหลียวหลังมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G99 ที่รองรับการเล่นเกมได้ราบรื่น RAM 8GB และ ROM 256GB ที่ให้พื้นที่เก็บข้อมูลได้เหลือเฟือรวมถึงกล้องหลัง 64MP ที่พร้อมจับภาพคมชัดในทุกสถานการณ์และแบตเตอรี่ 5,000 mAh ที่ใช้งานได้ทั้งวันแต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดหลายคนมักพลาด ด้วยราคาเปิดตัวเพียง 6,999 บาท HTC Wildfire E7 Plus กำลังเปลี่ยนกฎเกมในตลาดมือถือระดับกลางทำให้ถามตัวเองว่าทำไมต้องจ่ายเงินมากขึ้นเพื่อสเปคที่คล้ายคลึงกัน และนี่ไม่ใช่แค่คำถามที่คุณควรถามตัวเอง แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดคุยที่อาจทำให้แบรนด์อื่นๆ ต้องหันมามองด้วยความตื่นตัวด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยหน้าจอ Punch Display 6.78 นิ้ว FHD และระบบปฏิบัติการ Android 14 ที่ลื่นไหลมันเหมือน HTC กำลังส่งข้อความชัดเจนว่าเรากลับมาแล้ว และเรามีอะไรมากกว่าที่คุณคาดหวัง แต่คำถามที่น่าสนใจคือคุณจะเลือก HTC Wildfire E7 Plus หรือยัง หรือคุณคิดว่ายังมีตัวเลือกอื่นที่คุ้มค่ากว่าในตลาด มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ